น้องครับมาดูทฤษฎีบทเศษเหลือคืออะไรเนี่ยพักไว้ก่อนเลย นะประเด็นวันนี้หนูจะต้องมีทักษะการตั้งหารยาวก่อนนะครับทุกคนจะต้องตั้งหารยาวเป็นความจริงตั้งหารยาวพวกนี้เรียนตั้งแต่สมัยม สาม แล้ว นะเวลาตั้งหารยาวจำได้ว่าเราทำยังไง เอาตัวตั้งเข้ามาเขียนข้างใน นะครับและหารด้วยตัวหารไว้ข้างนอก คุ้นคุ้นไหม ขั้นแรกครับเอาตัวหน้าหารตัวหน้า สอง เอ็กซ์ กำลังสี่หาร x ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม เสร็จแล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้กระจายคูณ ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามแล้วสองบรรทัดเนี้ย ลบกัน นะบังคับ ต้องทำวิธีนี้ให้เป็นก่อน นะครับ สองลบสองหมดสามลบลบสองได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามที่เหลือดึงลงมา ทำเหมือนเดิมเอาตัวหน้าหารตัวหน้าได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองกระจายคูณเหมือนเดิม ลบกัน เหมือนเดิม ดึงลงมา เหมือนเดิม ตัวหน้าหารตัวหน้าเหมือนเดิม ทำอะไรแบบเดิมๆ นะลบ สิบเก้า เอ็กซ์ บวก ยี่สิบสี่ ตัวหน้าหารตัวหน้าได้ลบ สิบเก้า พี่แม่งโคตรช้าเลยวิธีนี้เออน่าอดทนก่อนลูก ไฟบังคับว่ะทุกคนต้องทำวิธีนี้ให้เป็นก่อน จบละจบละ ยี่สิบสี่ลบสิบเก้าเศษตอบห้าครับ อันนี้คือเศษ นะทุกคนต้องทำวิธีนี้ให้เป็นนะวิธีที่หนึ่ง ตั้งหารยาว แบ่งหน้ากระดาษนิดนึงนะไม่ต้องแบ่งครึ่งก็ได้ ใช้พื้นที่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำวิธีตั้งหารยาว ทุกคนครับตั้งหารยาวแบบนี้ให้พี่อีกสองข้อข้อสองกับข้อสาม ลงมือทำลูก แล้วดูซิว่าเศษเป็นเท่าไหร่ นะขออนุญาตบังคับนะเป็นวิธีที่ทุกคนต้องทำเป็น ขอให้หนูทำอีกสองข้อครับข้อสองกับข้อสาม ฝึกหน่อยนะตัวหน้าหารตัวหน้าและกระจายคูณนะครับใครทำไม่เป็นก็ลองดูตัวอย่างจากข้อแรกที่พี่ทำให้ดู บังคับนะครับทุกคนต้องทำวิธีตั้งหารยาวให้เป็นก่อน กอไผ่ลูกข้อสองเสร็จยัง
ครับ
เสร็จเท่าไหร่
หกครับ
เก่งมากข้อสามพลอยเสร็จหรือยังเสร็จเท่าไหร่
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคพี่รอลูกข้อสองได้เศษหกนะครับเดี๋ยวพี่นุ่นเขาจะติดต่อพวกเธอในไลน์กลุ่มนะครับเพื่อส่ง username กับ password ให้นะขั้นตอนทำอะไรยังไงก็ถามพี่นุ่นเขา
เศษศูนย์เหรอคะ
ถูกเยี่ยมมากใจได้ปะลูกอ่ะน้องครับคราวนี้มาดูวิธีที่สองมันโคตรเร็วครับอ้าววิธีที่สองนะคือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือวิธีการนะครับเขาบอกขั้นแรกให้หนูจับตัวหาร ให้เท่ากับศูนย์ก่อน แก้สมการหาค่า x ขั้นที่สองเอา x ที่ได้แทนลงในตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ยปกติเราชอบตั้งชื่อมันว่า px นะอันนี้ตั้งชื่อแบบหนังสือสสวทเลยนะ นะเอาค่า x ที่ได้แทนลงในตัวตั้ง แทน x ด้วยหนึ่งเข้าไปจะเรียกว่า พี หนึ่ง นะครับลบยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่หมด ขั้นที่สามครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษที่เหลือจากการหาร จบ นะครับก็ตอบเศษห้า สามสเต็ป จับตัวหารเท่ากับศูนย์อันที่สองเอาผลลัพธ์ที่ได้แทนลงในตัวตั้ง นะครับขั้นที่สามผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้คือเศษที่เหลือจากการหาร แค่นี้เอง ผ่านนะครับข้อแรกอ่ะมาดูข้อสอง ถ้าใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือลิ้นพันกันถ้าใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือทำไง ได้ x เป็นลบหนึ่งส่วนห้าขั้นที่สองอ่ะแทนเข้าไปเลย นะห้าคูณลบหนึ่งส่วนห้ากำลังสามลบยี่สิบสี่คูณลบหนึ่งส่วนห้ากำลังสองแล้วบวกเจ็ด อันนี้ได้ลบหนึ่งส่วนยี่สิบห้าบวก a บวก ไม่ใช่อันนี้ ลบหนึ่งส่วน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ๋อแล้วนี่ บวกด้วยลบสี่ส่วนยี่สิบห้าแล้วบวกเจ็ด นะก็ได้ลบหนึ่งบวกเจ็ด นะเพราะเศษที่เหลือจากการหาร หรือก็คือ p ลบหนึ่งส่วนห้าก็ตอบหกนั่นเอง ข้อสามครับ ขั้นแรกจับตัวหารเท่ากับศูนย์ นะแก้สมการหาค่า x เอาค่า x ที่ได้แทนลงในตัวตั้ง นะผลลัพธ์ที่ได้คือเศษที่เหลือจากการหาร น้องครับข้อนี้ได้เศษเป็นศูนย์ นะพี่อยากให้น้องจดด้วยนิดนึงเศษเท่ากับศูนย์เนี่ย คือความหมายกับอ๋อคือความหมายคำเดียวกับคำว่าหารลงตัว และคือความหมายคำเดียวกับคำว่าตัวหาร เป็น ตัวประกอบ ของตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเวลาน้องเจอสามคำนี้นะครับให้จำด้วยคือคำเดียวกัน คำว่าเศษเท่ากับศูนย์ คำว่าหารลงตัว คำว่าตัวประกอบ อ่ะจดไปด้วยน้อง keyword สามคำนี้ความหมายเดียวกันเลย เศษเท่ากับศูนย์หารลงตัวตัวประกอบ ถ้าเข้าใจแล้วทำข้อสี่ครับ ถ้าเสร็จข้อสี่ปุ๊บให้กลับบ้านแล้วลูก นะเดี๋ยวหารสังเคราะห์เรียนพรุ่งนี้ อ่ะทำไงครับ จากคำว่า x ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบของ px นะครับจากประโยคภาษาเนี่ยหนูต้องเปลี่ยนเป็นประโยคสัญสัญลักษณ์ให้ได้ความหมายของมันคือ พี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ นะเป็นตัวประกอบคือหารลงตัวจากคำว่า x ลบสองหาร px เหลือเศษลบสี่มันหมายความว่า พี สอง เท่ากับลบสี่ ทันปะ จากตัวหารเท่ากับศูนย์เอาค่า x เข้าไปแทนในตัวตั้งก็จบเลย นะครับหนูก็แก้สมการดุกดุยดุกดุยสองตัวแปรสองสมการธรรมดา นะ พี หนึ่ง หนึ่งบวก a ลบห้าบวก b ศูนย์เท่ากับ a บวก b ลบสี่สมการแรกหนูก็ได้แล้วครับ a บวก b เท่ากับสี่ สมการที่สองครับ พี สอง ขออนุญาตคิดไปเลยนะลูกนะ ลบสิบบวก b ลบสี่เท่ากับ สี่ เอ บวก b ลบสอง หนูก็ได้ว่า สี่ เอ บวก b เท่ากับลบสองเป็นสมการที่สอง จบสองตัวแปรสองสมการแก้สบายสบาย นะได้ว่า สาม เอ เท่ากับลบหก a เท่ากับลบสอง b ก็เลยเป็นหก เพราะ px ของเธอ ตอนแรกที่มันติด a ติด b ก็ไม่ติดแล้วตอบ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองลบ ห้า x ลบหกจบ ตรงกันป่ะปาน ใจตรงกับพี่หนึ่งป่ะ A กับ B อ่ะไปวันนี้พอไว้แค่นี้ครับเจอกันวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เดือดแน่นอนครับ นะ อ่ะน้องๆออนไลน์น้องพลอยน้อง กอไผ่วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ